หลังจากที่เมื่อคืนนี้นะครับผมลิเวอร์พูลเพิ่งจะเดทห่าแบบหมดสภาพที่บ้านตัวเอง จากการแพ้ Nottingham Forest ถึง สามศูนย์ นะครับผมซึ่งก็เมื่อคืนนี้หลังจากจบเกมผมได้ขึ้นคลิปรีวิวผลหลังเกมไปเลย เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปดูในช่องได้นะครับผมก็หลังจากที่เกิดการแพ้โศกอนาฏกรรมสุดอนาถที่แอนฟิลด์ไปแล้วเนี่ย มีสถิติโผล่ขึ้นมามากมายเลยครับจากเกมล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาเมื่อคืนนี้ นอกจากอันดับแรกเลยครับผมลิเวอร์พูลตกไปอยู่อันดับล่างครึ่งล่างของตารางคะแนนในรอบหลายปีนะครับผมและ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด ชั่วคราวด้วยนะครับผมคืนวันอาทิตย์นี้คืนวันนี้ถ้ามีทีมไหนแข่งแล้วแต้มมีการขยับเพิ่มขึ้นมาอีกลิเวอร์พูลก็จะตกต่ำมากกว่า สิบเอ็ด อีกเดี๋ยวสถิติก็จะงอกขึ้นมาอีก นะครับผมและเป็นสถิติที่มันเป็นในด้านที่แย่มากๆอย่างที่สองครับคือลิเวอร์พูลเนี่ยสิบสองนัด ล่าสุดในพรีเมียร์ลีกแพ้ไปถึงหก นะครับและสิบนัดล่าสุดในทุกรายการ ลิเวอร์พูลแพ้ถึงเจ็ด ชนะได้แค่สาม แพ้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเยอะเลยด้วย อีกหนึ่งสถิติครับก็คืออเล็กซานเดอร์ อิซัก นะครับผมเป็นนักเตะคนแรกในประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลเลยนะ ที่เปิดสนามเป็นตัวจริงแล้วแพ้ถึงสี่นัดติดต่อกัน นะครับส่วนสถิติส่วนตัวของอีซักในเกมที่เจอกับฟอร์เรนเมื่อคืนนี้บอกได้เลยว่าแย่มากๆครับผมอะไรอะไรก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ไม่ผ่านสักอย่างนะครับผมและอีกหนึ่งสถิติก็คืออเล็กซานเดอร์ อีซักนะครับผมยังยิงในพรีเมียร์ลีกไม่ได้เลยกองหน้าที่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโอ้โหยิงกระฉูดแตกสามสิบประตูฤดูกาลนี้ครับ ยิงไม่ได้สักลูกเลยพรีเมียร์ลีกเปิดมาเป็นสิบกว่านัดแล้วเนี่ย อืม ผลงานเมื่อคืนนี้ยิ่งเห็นได้ชัดว่า เลี้ยงก็ไม่ผ่านจ่ายบอลก็ไม่ผ่านหลบใครไม่ได้เลยไม่พอนะผมทั้งเกมนะครับตลอดทั้งเกมที่ได้ลงเนี่ยจับบอลแค่สิบสี่ครั้งเท่านั้น ซึ่งบอกได้เลยว่าโคตรน้อย ลิเวอร์พูลนะครับผมเกมบุกเนี่ยนับว่าฝืดมากเกมบุกถึงจะใส่ จัดเต็มที่เลยครับผมคือ เกมลุกตัวบุกของลิเวอร์พูลเนี่ยสังเกตได้เลยว่าอาร์เนอร์จะชอบใช้แผนที่หน้าสี่หน้าห้าไปเลยคือแบบเล่นเกมบุกเลยเวลาเกมมันตามแต่สังเกตได้เลยครับว่าทำแบบนี้ทีไรไม่เคยได้ผลดีกลับมาเลย ส่งแบ็คส่งกองหน้าส่งมิดฟิลด์ส่งตัวอะไรก็ตามที่มันเป็นตัวบุก จัดเต็มใส่คู่แข่งณตอนนั้นนัดนั้นผลปรากฏออกมาสุดท้ายก็แพ้เหมือนเดิม สถิติอย่างหนึ่งเลยก็คือลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้โดนขึ้นนำก่อนแพ้ทุกนัด นะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทุกนัด ที่อเล็กซานเดอร์ อีซักลงเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูล ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลแพ้ทุกนัด เป็นคนที่โดนโจมตีโดนสื่อเอามาเล่นเยอะที่สุดแล้วครับอเล็กซานเดอร์ อีซักเพราะว่าด้วยความที่ค่าตัวเขาแพงมากๆหนึ่งร้อยสามสิบกว่าล้านปอนด์ นะครับผมแต่มีผลงานที่ตรงข้ามกับค่าตัวมากๆนะครับผมก็คือผลงานแย่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ต้อง รอดูกันต่อไปนะครับผมคืออาร์เนอร์เขาก็พยายามจะให้โอกาสอีซักเยอะ มากกว่าอูโก้นะอืม แต่ก็สังเกตได้เลยว่าพูดจริงๆว่าอูโก้ยังผลงานดีกว่าครับผมสามประตูหนึ่งแอสซิสต์ใช่ไหมหรือสี่ประตูหนึ่งแอสซิสต์นี่แหละนะครับผมยังดีที่ เหมือนไม่เหมือนอีซักอีซักคือไม่มีอะไรเลยนะครับผมตั้งแต่มาลิเวอร์พูลเพิ่งยิงได้แค่ประตูเดียว และไม่ใช่ในพรีเมียร์ลีกนั่นเป็นบอลถ้วย นะครับผมก็ ผลงานแย่มากจบพรีเมียร์ลีกนัดนี้เนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะตกคาดว่านะน่าจะตกอันดับต่ำไปถึง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เลย เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงขาลงมากๆของลิเวอร์พูลนะครับผมบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตนะครับผมหลังจากที่จบเกมเมื่อคืนนี้เขาก็สัมภาษณ์ว่าเออเขายอมรับทุกอย่าง ทุกอย่างที่มันแพ้จะชนะอะไรมันเกิดมันขึ้นกับเขามันเป็นความรับผิดชอบของอาร์เนอร์ มันเป็นความรับผิดชอบของผม มันเป็นความรับผิดชอบของเขา ซึ่งมันก็จริงแต่ว่า ตอนนี้เราไม่ได้ต้องการคำยอมรับคำอะไรต่างๆนานาหรอกเราต้องการผลงานที่มันดีขึ้นเพราะว่าลิเวอร์พูลตอนนี้หมดแทบจะหมดโอกาสลุ้นแชมป์แล้วนะครับผมคือจริงๆเราไม่ต้องไปหวังเลยถ้าลิเวอร์พูลเจออาร์เซนอลตอนนี้ผมว่าแม่ง สิบศูนย์นะเออนะผมไม่ต้องอาร์เซนอลหรอกแมนซิตี้ด้วยเกือบจะโดน สิบศูนย์ แล้วแหละเอาจริงๆถ้าเกิดมันแบบมีจังหวะที่เขาลงตัวมากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่ในสถานการณ์ที่ลุ้นแค่ top ห้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเว้ยเอาจริงมันลุ้นแค่นี้แล้วนะครับผมมันลุ้นแค่นี้แล้วลิเวอร์พูลปีนี้ไม่ต้องหวังว่าจะป้องกันแชมป์เลยเลยคือหลุดมือไปแน่นอนนะครับผมคาราบาวครับก็ตกรอบไปแล้วด้วยเออตกรอบแบบ เละตุ้มเป๊ะ นะครับผม สองนัดล่าสุดของลิเวอร์พูลเนี่ยยิงไม่ได้สักประตูเลยแถมเสียไปหกลูก สามศูนย์ มาสองนัดแล้วครับผม สามศูนย์ ที่เป็นฝ่ายโดนนะครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลพรีเมียร์ลีกพูดตรงๆว่าอย่างมากก็ลุ้นได้แค่ top ห้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปีหน้า และอีกอย่างหนึ่งอีกหนึ่งถ้วยที่ โคตรจะลิบหลี่เลยก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเอง ในปีนี้นะครับผมถึงนัดล่าสุดจะฟอร์มดีครับผมชนะเรอัลมาดริดยิงเข้าเละเลยเนี่ยยิงทั้งเกมเลยแต่ว่าได้แค่ลูกเดียวนะแต่ว่าไม่ถึงทั้งเกมอ่ะยิงรัวๆชนะเขามาได้ชนะเรอัลมาดริดมาได้นะครับผม โอเคใน ยู ซี แอล ลิเวอร์พูลจะไม่ค่อยเจองานหนักเท่าไหร่และนัดที่เหลือนะแต่ว่ารอบลึกๆไปมากกว่านี้จะไปรอดไหม มึงไปเจอเปเชอย่างเงี้ยไปเจอบาเยิร์น ไปเจอบาซ่าแต่ละทีมอ่ะ เจออาร์เซนอลเจอแมนซิตี้ในลีกเดียวกันเนี่ยก็ไม่รอดแน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งเดียวที่ลิเวอร์พูลมีความหวังมากที่สุดเลยนะคือการลุ้น top five นะครับผมเราดูจากผลงานตอนนี้ นะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะ ทำให้มันได้ดีเร็วๆเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลมันหลุดไปเยอะเกินไปหลุดเยอะมาก นะผมเพราะฉะนั้นมันต้องรีบกลับมาให้ได้ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามจะเป็นการเปลี่ยนแผนการเล่นปรับเปลี่ยนสไตล์ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนักเตะอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่มันก็ต้องรีบกลับมาครับเพราะตอนนี้มันแพ้เยอะเกินไปมันเสียแต้มไปมากแล้วลิเวอร์พูล มันควรจะหยุดตรงนี้ได้แล้วนะครับผมมัน <sighs> นัดหน้าครับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้อง ทำศึกพรีเมียร์ลีกต่อนะครับผมซึ่งก็หลังจากจบนัดนี้เนี่ย น่าจะตกลงไปต่ำมากๆนะครับผมต้องนัดหน้าเนี่ยถ้ามึงยังแพ้อีกก็คงจะ ต่ำมากกว่านี้ไปอีกนะครับผมเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลไม่เคย ไม่เคยตกต่ำขนาดนี้มาก่อนหลังจากจบเกมเมื่อคืนนี้เนี่ยมีสถิติแย่ๆที่ผมพูดไปตอนแรกเนี่ยงอกออกมาให้เห็นกันเยอะมากนะครับผม ลิเวอร์พูลคนเก่าฤดูกาลที่แล้วมันหายไปไหน เพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคืนนี้ครับมีทีมใหญ่ๆเตะกันเยอะแมนซิตี้อาร์เซนอลแมนยูอะไรอย่างนี้ก็รอติดตามกันด้วยนะครับผมคืนนี้ นะรอดูกันต่อไปด้วยละกันนะครับผมก็ประมาณนี้ รอติดตามกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงมีข่าวมีสถิติอะไร <laughs> อัปเดตออกมานะครับผมตอนนี้ สื่อโจมตีกันโจมตีหนักมากๆก็อย่าลืมเก็บตัวกันดีๆด้วยนะครับผมโอเค ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับขอบคุณทุกคนมาก